ทีนี้คุณผู้ชมคะ คือเรื่องนี้เนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเสียชีวิตหนึ่งรายในที่เกิดเหตุ แล้วก็มีได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย ล่าสุดทางสถานทูตจีนเนี่ยเขาเกาะติดเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการออกแถลงการณ์ถึงเหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนโดยระบุข้อความบอกว่าเมื่อวันที่สามตุลาคมได้เกิดเหตุกราดยิงที่ห้างสยามพารากอนมีคนจีนเสียชีวิตหนึ่งรายและได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายหลังสถานทูตจีนประจำประเทศไทยทราบเหตุการณ์ดังกล่าวสถานทูตจีนกำลังเร่งเปิดใช้กลไกฉุกเฉินเพื่อตรวจสอบสถานการณ์และทำงานร่วมกับฝ่ายไทยเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงสุลเร่งไปที่สถานที่เกิดเหตุทันทีเพื่อตรวจสอบสถานการณ์และได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลขณะนี้ได้มีการค้นพบข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิตและได้ส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้อาการบาดเจ็บอยู่ในอาการคงที่แล้วขณะเดียวกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ทางด้านของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็ได้เดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลนอกจากนี้นายกยังได้โทรหานายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเพื่อแสดงความเสียใจโดยในนามของรัฐบาลไทยต่อคนจีนที่เสียชีวิตและแสดงความห่วงใยต่อคนจีนที่ได้รับบาดเจ็บโดยเน้นย้ำว่าฝ่ายไทยจะสอบสวนและจัดการเหตุการณ์นี้ตามกฎหมายอย่างรวดเร็วและเสริมสร้างการจัดการความปลอดภัยทางสาธารณะเพื่อเสนอสภาพแวดล้อมที่น่าเชื่อถือและปลอดภัยสำหรับคนจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยคุณผู้ชมคะ นี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วคนที่เสียชีวิตเป็นคนจีนล่าสุดที่ห้างสยามพารากอนเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะคะนำดอกไม้ไปวางเพื่อไว้อาลัย
ค่ะ
ที่บริเวณหน้าประตูห้างสยามพารากอนเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นดอกไม้ช่อแรกที่นำไปวางที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าแต่ก็ไม่ได้มีรายงานระบุนะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเอ่อเกี่ยวข้องอะไรกับผู้เสียชีวิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยกันที่ติดตามข่าว
ค่ะ อืม
แล้วพอเห็นข่าวนี้ก็เลยเดินทางไปวางดอกไม้เพื่อไว้อาลัยให้กับนักท่องเที่ยวจีนด้วยกัน
ใช่ค่ะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มีผู้สูญเสียเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวจีนหนึ่งรายนี่นะคะ และมาอยู่ในช่วงที่ประเทศเรากำลังวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนแล้ว แต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นซะก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวคงต้องไปดูเรื่องของแนวทางการรับมือจากมุมมองของรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ค่ะ